มาแล้วครับพี่เฟดเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับตู้เชื่อมยี่ห้อแฟดพี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ สองหน้าจอพี่สามปุ่มปรับพี่ตัวนี้หกร้อย เอส นะพี่นะ ราคาก็ไม่แพงพี่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะพี่นะราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทพี่จะได้สาย เชื่อมยาวอยู่ที่สิบเมตรนะพี่นะสิบเมตรสายกาวยาวอยู่ที่สามเมตรนะพี่นะ พร้อมแปลงเคาะนะพี่นะตัวนี้เราก็ให้ แว่นออโต้ตัดแสง ตัวนี้เราแถมให้ฟรีเลยครับผม พร้อมถุงมือพี่ตัวนี้ถุงมือนะพี่นะ ถุงมือเราก็ให้อันนี้หน้ากากมือจับครับ ครบชุดครบวงจรพี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดพี่ยี่ห้อแพดหกร้อย เอส พี่ สามปุ่มปรับตัวนี้ปุ่ม เอ อาร์ ซี พี่ตัวนี้ปุ่มไฟพี่นะตัวนี้เวลาพี่เชื่อมพวกสแตนเลสหรือว่าเชื่อมเชื่อมสิบมิลก็ปรับตรงนี้นะพี่นะตัวนี้ปรับให้สมดุลกันครับ ตัวนี้ ปรับกระแทกหน้าหลังครับผม ถ้าพี่ต้องการเชื่อมเหล็กบางๆนะพี่นะ พี่สลับขั้วพี่เอาบวกไปใส่ลบนะพี่นะ ก็จะเชื่อมเหล็กบางได้สบายๆพี่ไม่มีปัญหาเกิดปรับขั้วแล้ว เครื่องมีปัญหาเราเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะพี่นะตัวนี้สุดยอดมากเราทำมาพิเศษจริงๆพี่ มาดูกันให้จะจัดนะพี่นะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเบเกอร์นะพี่นะ เกิดไฟดับไฟตัดตัวนี้ก็จะตัดด้วยอัตโนมัติพี่มาดูตรงนี้พัดลมระบายอากาศถือว่าใหญ่มากพี่ตัวนี้ มีที่ระบายอากาศข้างๆนะพี่นะตัวนี้สุดยอดมากพี่ดู ข้างหน้าก็ระบายอากาศพี่ ไม่มีความร้อนนะพี่นะตัวนี้เรากล้ารับประกันพี่ เชื่อม แอล ห้าสิบห้า สแตนเลสได้สบายๆพี่ตัวนี้เรารับประกันได้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ว่าสุดยอดจริงเหมือนผมว่าหรือเปล่าครับนี่คือยี่ห้อแฟดหกร้อย เอส พี่ เป็นสุดยอดของตู้เชื่อมเลยครับผมตัวนี้ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะพี่นะราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางครับผม หกร้อย เอส พี่ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งาน ตรงนี้ปรับตัวนี้ ให้มันสมดุลกันนะพี่นะเดี๋ยวผมจะเชื่อม ลวดสี่มิลให้ดูกันจะๆเลยครับผม เราจะมาเปิดอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสี่นะพี่นะ สองปุ่มนี้เปิดให้สมดุลกันนะพี่นะตรงนี้ไม่ต้องปรับมาตรงนี้พี่ อ่านี้เชื่อมลวดหนาได้สบายพี่ สายยาวยี่สิบเมตรนะพี่นะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่อ่ะ เชื่อมอยู่นู้นเลยครับผมอ่ะมาดูกันให้จะๆครับผมจากเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองครับผม เครื่องอยู่นี้นะพี่นะ มาดูกันให้จะจะเลยครับผม สายยาวยี่สิบเมตร นี่คือยี่ห้อแฟตพี่หกร้อยแอมป์นะพี่นะ มาใหม่ล่าสุดพี่มาดูกันจะจะครับพี่ตัวนี้สายยาวยี่สิบเมตรคนเชื่อมคนเก่าคนเดิมครับพี่ อ่ะเอาเลยครับผม โอ้โหพี่ดูโอ้โห หกร้อยแอมป์พี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ เป็นสุดยอดตู้เชื่อมครับพี่ตัวนี้ เรากล้าการันตีได้เลยครับผมไม่แรงจริงยินดีคืนเงินให้ทันทีพี่ นี่คือสายยาวยี่สิบเมตรนะพี่นะ มาดูประกายไฟพี่ดู แรงจริงเหมือนผมว่าหรือเปล่าพี่ราคานี้ถือว่าไม่แพงพี่ สุดยอดของตู้เชื่อมมาใหม่ล่าสุดพี่ โอ้โห แรงจริงๆพี่สายยาวยี่สิบเมตรเชื่อม แอล ห้าสิบห้า ได้สบายสบายพี่ เครื่องตัวนี้สามารถเชื่อมสแตนเลสก็ได้นะพี่นะเรามาดูให้กันจะจะคนเชื่อมคนเก่าคนเดิมเรานี่แหละพี่ไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้แหละครับผม นี่คือสายยาวยี่สิบเมตรพี่ถ้าเครื่องแรงไม่จริงสะเก็ดจะไม่แตกออกอย่างนี้นะพี่นะเราจะให้เชื่อมสองเส้นติดกันเลยครับผม นี่คือสุดยอดตู้เชื่อมครับผมที่มาใหม่ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะพี่นะ ดูกันให้จะจะพี่ดูโอ้โหสุดยอดมากพี่ดู อย่าเพิ่งแกะออกนะครับเราเชื่อมต่ออีกเส้นหนึ่งพี่ลากทั้งวันไม่มีปัญหาพี่ตัวนี้ อ่ะมาดูคนเชื่อมพี่ อ่ะมาดูสะเก็ดพี่ดูโอ้โห สุดยอดจริงๆพี่ดู โอ้โหพี่ดูครับ ดูเลยครับผม อ่ะน้องเอาอีกเส้นหนึ่งครับผม เครื่องตัวนี้เส้นเดียวไม่พอพี่ต้องสองเส้นนะพี่นะ ลากเลยครับผม นี่คือยี่ห้อแฟตนะพี่นะ สุดยอดตู้เชื่อมหกร้อยแอมป์พี่มาใหม่ล่าสุดโอ้โห ฟังเสียงพี่
เส้นที่สองแล้วครับ
อันนี้เส้นที่สองนะพี่นะช่างให้บอกด้วยนี่เส้นที่สองครับผม โอ้โหพี่ดู โอ้โหพี่ เราให้ดูกันจะๆอย่างนี้นะพี่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะพี่นะ ราคานี้ถือว่าสุดยอดแล้วพี่ไม่แพงครับพี่ โอ้โหพี่ดูกันให้จะๆเลยพี่ หกร้อยแอมป์เต็มเปี้ยเลยพี่ตัวนี้ เรากล้ารับประกันนี้สายยาวยี่สิบเมตรนะพี่นะ ดูกันให้จะๆพี่ คนเชื่อมคนเก่าคนเดิมเราแหละพี่อ่ะโน ถ้าเขาได้เชื่อมตู้เชื่อมที่แรงและดีพี่ เขาจะนั่งนิ่งอย่างนี้พี่ตัวนี้ถ้าพี่ต้องการเชื่อมเหล็กบางพี่นะพี่สลับขั้วเลยพี่ เอาบวกไปใส่ลบนะพี่นะแล้วก็เอาลบไปใส่บวกก็ไฟก็จะอ่อนลงก็จะเชื่อมลวด เหล็กบางๆได้นะพี่นะ ไม่มีการช็อตไม่มีการระเบิดพี่สลับขั้วได้เลยครับพี่ตู้ตัวนี้เราทำมาพิเศษครับผม โอ้โหสุดยอดมากครับผม อันนี้คือเหล็กหนานะพี่นะถ้าพี่ต้องการเชื่อมเหล็กบาง สลับขั้วบวกไปหาลบลบมาหาบวกไฟก็จะอ่อนลงนะพี่นะพี่ก็เชื่อมเหล็กบางได้ไม่มีขาดนะพี่นะ โอ้โหสุดยอดมากจริงๆพี่ โอ้โหพี่ดูเลยครับ ดูกันให้จะจะเลยพี่ดูเอาแกะเลยครับผมเดี๋ยว ดูพี่ไม่ต้องแกะก็ออกแล้วพี่ดู สุดยอดตู้เชื่อมมาใหม่ล่าสุดพี่หกร้อยแอมป์พี่โอ้โห ดูพี่ของจริงครับผม โอ้โห นี่คือยี่ห้อแฟลชนะพี่นะหกร้อยแอมป์เต็มเปี้ยเลยครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับพี่ โอเคครับสวัสดีครับ